ตอนนี้ผมก็ได้กำลังคนยักษ์ครบแล้วนะครับเราจะลองซัดกับกองกำลังสองร้อยเก้าสิบดูว่ามันจะเป็นยังไง
We've got no quarrel.
เออเอ้ยเอ้ยอะไรวะน่า Night King อันนี้คือกองทัพของ Night King นะครับว้าว tier หกเหรอใช้ได้อยู่นี่เอา Night King มาเป็นลูกน้องได้ปะวะใช่ไหมอันนี้ไงแล้ว skill เต็มหมดเลย skill สามร้อยทุกอย่างโอ้โหโหดจัดอาวุธที่มันใช้คืออะไรโอ้ swing damage ร้อยแปดสิบครับฟันทีเดียวตายบ้าไปแล้วโอ้โหเกินไปว่า Night King เจอกันหน่อยดิวะงั้นน่ะเอ้ยมันจะเท่าไหร่กันวะ ใช่ปกติผมจะ ผมจะพาพลม้า ตลบหลังพวกมัน
Archers, forward! Footmen, move! Move!
พลม้าตามมา อู้ มันจะพยายามหนีเข้าป่านะผมว่า
Archer attack! Cap
มันจะหนีเข้าป่าแล้ว
charge!
ต้องลุยอย่างนี้ต้องลุย ไม่ได้ครับ ทำไมผมไม่เห็นในวอสวะตัวไหนวะ หาในวอสไม่เจอสวยแล้ววะ หาในวอสไม่เจอวะ โอ้โห มาเอามาให้หมดเฮ้ยนี่ไง Night King ผมจับตัว Night King ได้ครับนี่ฮะ Night King โอ้ตัวจริงเสียงจริงครับสามร้อย Night King ของจริงเฮ้ยนี่ผมจับ Night King มาได้หลายตัวมากเลยเราสามารถเอา Night King มาเป็นลูกน้องได้ไหมแล้วเราก็แบบปั้นให้มันโอ้โห Night King มันแบบว่า tier หกอ่ะเออว่ะเออว่ะถ้าเกิดว่าเราเอา Night King รับมันเข้ามาเป็นลูกน้องแล้วเราก็ทำการแต่งตั้งให้มันเป็นขุนนางเอ้ยแต่งตั้งให้มันเป็นแม่ทัพคนสนิทเราก็จะสามารถใช้อาวุธของมันได้ <laughs> เออได้นะเป็นความคิดที่ดีมากเลย ถ้า Night King สองตัวนี้ยอมมาเป็นลูกน้องผมเมื่อไหร่ก็นั่นแหละตอนนี้มันสามพัน สามพันหนึ่งร้อยแต้มต้องให้มันถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแต้มมันถึงจะยอมเป็นลูกน้องเราโอเคเราจับมันไว้อย่างเงี้ยไม่ปล่อยหรอกจับไว้ยาวๆไม่รู้คลอดแล้วว่ะ แหม
Jump! Mount, follow me!
ไม่รู้อะไรซะแล้วกองทัพเรามีร้อยแปดสิบคนก็จริงแต่มากกว่าครึ่งเป็นคนยักษ์อุ้ย ไม่ถึงว่ะ โอ้ไม่ถึง โอ้ไม่ถึง
Move! Attack!
วู้ เรายังเหลือกันเยอะอยู่เลยโอ้โหฆ่าไปสิบแปดตัวครับคนยักษ์คนนี้ ควรได้รับอะไรสักอย่างงั้นก็จะแต่งตั้งแล้วกัน
พี่สามารถจ้างทหารซามูไรได้ไหมผมอยากเห็นครับผมว่ามันเท่ดี
น่าจะจับมาให้มันเป็นของเราได้จับจับมาขังไว้เหมือนไอ้ในในคิงอ่ะถ้าผมจับมันจนแบบมันถึงระดับขั้นที่มันจะมาอยู่กับเราอ่ะแต่มันจะนานหน่อยคะแนนมันตั้งหมื่นหนึ่งถ้าเราอดทนทำได้มันได้นะมันจะมีบอกอยู่ครับ
Charge!
แตกครับ การป้องกัน อาวุธนี่มันมันก็ไม่ได้ดีนะอาวุธที่ผมใช้เนี่ย ถ้าเราหาแบบเงาที่มันดีกว่านี้ มันจะดีกว่านี้อันนี้เงามันอ่ะมันสั้นไปหน่อย ผมต้องแบบ เอาตัวเข้าชาร์จ ซีซั่นล่าสุดผมแต่งงานกับ กับใครไม่รู้ เพราะตอนนี้ภาค patch ล่าสุดเนี่ยมันย้ายมันย้ายเงาไปไว้กับคนนั้นละว้าวนี่มันอะไรกันเนี่ย เนี่ย Night King ใกล้จะมาอยู่กับผมแล้วคะแนนมันขึ้นมา หกพันแปดร้อย ต้องทำให้มันถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ผมจะได้ Night King เนี่ยมาอยู่มาอยู่กับเรา เดี๋ยวผมบุกไปที่ถิ่นซามูไรเลยแล้วกันถ้างั้น โอเค เพราะซามูไรมันอยู่อยู่แถวโดทากินะครับอยู่ฟากโดทากินู่นนะ ไอตัวที่ผมอยากได้เนี่ยคือ Night King นะ Night King เนี่ยมัน skill มันสามร้อยทุกอย่าง skill มันคือสามร้อยทุกอย่างเลย ก็คือเป็นเป็นตัวแบบเป็นตัว top เลยของ mod เนี่ย มันไม่มีมันไม่มีนะที่แบบว่า skill จะเต็มคือ skill ของตัวละครเนี่ยมันเต็มที่สามร้อยใช่ไหมมันจะไม่เกินนี้ ซึ่งไอ้ Night King อ่ะมันสามร้อยหมดเลย แล้วถ้าเกิดว่าผมปั้นให้มันกลายเป็น เอ่อแม่ทัพได้เนี่ยคือแบบเจ๋งเจ๋งมาก เราจะมีสิ่งหนึ่งที่ หลายๆกองทัพไม่มีเราจะเป็นราชาที่แบบมี Night King อยู่ข้างกาย แล้วผมจับมาได้สองตัวด้วยไอ้ Night King สองตัวเนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจับซามูไรต่อซามูไรไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองดู เฮ้ย นี่มัน มาแล้วครับ Night King คนแรก เฮ้ย จัดมา แล้วแล้วผมก็ได้ได้ Night King มาแล้วตอนนี้นะครับต้องทำให้ Night King เนี่ย มีความโดดเด่น ผมจะทำยังไงวะผมจะเซตทีมยังไงให้มันเป็นแบบผมลืมวิธีการเซตทีมแล้ววะตั้งทีมไงวะเนี่ย ตั้งทีมใหม่ขึ้นมาเฮ้ยผมก็อยากสู้นะสามร้อยคนเนี่ยเอาปะล่ะ มันต้องทำผลงานให้โดดเด่นอ่ะเราถึงจะแต่งตั้งมันขึ้นมาได้ ถ้ามันไม่โดดเด่นมันก็ไม่ได้ ผมยังไม่เจอตัวมันเลย อ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยครับ Night King จัดไปผมจะคอยแบบ คอยดูมันไว้แล้วกัน โอ้โหคนยักษ์ไม่ทุบมาทีเดียวตายเลยอ่ะ คนมาคนยังไม่ทุบทุบร่วงเลยอ่ะ อุ้ยหัวเขิด ฟัน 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 <laughs> ฟัน เวียงเข้าคอไปเลย ได้ เวียงเข้าคอไปเลยแบบนี้แหละ เราหากินกับพวก คน ธนูเนี่ย ง่ายดี กดดันมันไล่มัน หวังว่า Night King จะฆ่าได้เกินห้าตัวนะคือถ้าฆ่าได้เกินห้าตัวมันก็แต่งตั้งได้แล้วนะครับ ไม่ต้องอะไรมากฆ่าเกินห้าตัวปุ๊บแต่งตั้งได้เลย หัวขาดหัวขาดขาด อ่า อุ้ย Night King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  ฆ่าได้ห้าตัวพอดีครับ เฮ้ย วู้ จัดไป เฮ้ย เจ้าเลย ดาริโอสกาเลตโอ้โหชื่อมันดาริโอสกาเลตเราสามารถเพิ่ม skill ให้มันได้ไหมค่า stealth ค่า leadership ค่ามันตันแค่สามร้อยอ่ะเกินนี้ไม่ได้ไม่ใช่วะเหมือนจะเกินไม่ได้เดี๋ยวผมลองเช็คดู หรือว่าไอ้สามร้อยมันไม่ใช่ skill ที่แบบว่ามันไม่ได้สามร้อยทุกอย่างนี่หว่า และนี่คือดาริโอสกาเลตอ๋อสามร้อยนี่เป็น skill ขี่ม้า skill ดาบสองมือ skill ดาบมือเดียวแล้วก็ไอ้ skill การใช้หอกการวิ่งการปาคือมันเก่งทุกอย่างยกเว้นพวกแบบกลยุทธ์นะครับโอเคอ่า งั้นก็เดี๋ยวเราจะเราต้องเอาอาวุธดีๆให้มันใช้นะเห็นว่าเป็นลูกน้องเนี่ยต้อง ดูแลเป็นพิเศษหน่อย นะโอ้ยโอ้เอาเยอะว่ะ อี นี่เลยเอาอาวุธผมไปเลยเนี่ยต้องแพงนะ เก้าพัน ต้องมอบให้นะครับแล้วก็ให้มาด้วยให้มาเพราะ skill การขี่ม้ามันสูงต้องให้มันขี่ม้าสู้ไปเลยแล้วก็เอ่อ ผ้าผ้าพันคอผ้าพันคอนี่ใส่ชุดคลุมใส่ชุดคลุมดูดีขึ้นเยอะนะหัวนี่พลังป้องกันเก้าสิบเลยเหรอเนี่ยโอ้โห เอาโล่ไปเอาต้องมีมันเก่งทุกทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันใช้ได้หมดไม่ว่าจะหน้าไม้ ธนูอะไรมันเก่งอาวุธทุกอย่างเดี๋ยว แจ่มเลยอะอย่างเงี้ยส่วนผมก็เดี๋ยวผมเอาอาวุธมันมาใช้แล้วกันอาวุธกากาของมันอะ เอออะไรเนี่ยโอ้อาวุธ ที่ไก่มากเลย จัดไปครับเดี๋ยวเราจะเอ่อเดินทางไปที่เขตซามูไรนะเออนะครับเขตซามูไรจะอยู่แถวนี้แถวนี้จะเป็นเขตซามูไร นะครับผมมันก็จะมี นี่มันจะมีแถวนี้แถวเนี้ย เดี๋ยวได้เจอเลยพี่แม็กทำไมไม่ตอบผมครับอุตส่าห์เข้ามาอุ้ยโอ้อุตส่าห์มีบุญคุณนะเข้ามานะเนี่ยกูเข้ามาดูมึงนะมีบุญคุณกับมึงขนาดไหนไม่ตอบกูพี่ขอโทษได้ไหมกำลังเล่นอยู่ว้าว ชอบทวงบุญคุณว่ะมาดูแบบไม่คิดอะไรไม่ได้หรอวะมาดูก็คิดบุญคุณเว้ยเดี๋ยวเรา นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะเริ่มจับพวกซามูไรมาเป็นลูกน้องอ่ะเดี๋ยวทำเหมือนนี่ Night King ตัวนี้ใกล้จะมามันมันมันเริ่มนับจากสามพันต้องให้มันขึ้นหมื่นก่อนได้ Night King มาตัวหนึ่งก็อุ่นใจละอุ่นใจ ไปเลย ลุยเออของเราเต็มนะเรายังไม่ขายของเลยนะตอนนี้มาลองอาวุธใหม่กันครับทุกคน และนี่ก็คืออาวุธของ Night King ที่ผม <laughs> อดทนอุ้ยเหวี่ยงเร็วมากอุ้ย เชี่ย โอ้โห ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันเนี่ยความรู้สึกนี้ เออจะโอ้โห เจ็บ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 ประมาทไปหน่อย ประมาทไปหน่อยครับ ไม่ประมาทละ ดีๆละ อือหืออือหือมาสิมาสิ เข้ามา ตัดทีละเยอะๆไปเลย ลวงได้นะเนี่ย <laughs> ได้อาวุธใหม่นะ ห้าวจัดเลย แต่ผมจะจับพวกซามูไรมาเป็นพวกแล้วกัน นี่นะครับเราก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจับเออมันต้องเป็นระดับนี้ใช่ไหม Noble อันนี้คือระดับธรรมดาแต่ระดับนี้คือระดับ Noble โอเคงั้นเราจะเราจะใช้พวกนี้แล้วกันระดับเนี้ยเอามาแบบว่าเตรียมให้มันขึ้นมาเป็นลูกน้องเรา